เอา
พี่โอ
ล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน livetopia ใน Roblox อีกแล้ว เอ๊ะ ไม่ได้อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาบอกที่ลับในบ้านใหม่นะครับ ที่ลับในบ้านใหม่ย้ำ อันนี้ชั้นแรกก็จะมีเก้าอี้ไป ตอนนี้เป็นโซนห้องพักผ่อน ไปดูชั้น2ชั้น2ก็จะเป็นห้องตั้งคอลเลกชันนะครับ กับห้องครัว ที่ลับน่าจะอยู่ชั้น3นะครับ ลองขึ้นไปชั้น3ดู ห้องสีฟ้าปะ ไม่ใช่อ่ะ มันน่าจะห้องสีเหลืองแหละ นี่ไงครับ แล้วก็เก็บใบกิ่งไม้ที่มันเอามาเลย แล้วก็มาติดอีกกิ่งไม้หนึ่งเพราะมันหักไง แล้วก็มันไปติดอยู่ตรงนั้น เอาติดผิดที่ ติดผิดที่ว้า โอ้โห เข้ามาเอา เดี๋ยวมันบั๊กเหรอมันบั๊กทุกคน ที่ลับมันก็จะเป็นแบบปลากลัวนะครับ มันเป็นแบบปลากลัวเลย เราไปกดกลับบ้านก่อนดีปะ กดกลับบ้านก่อน นึกว่า เครื่องบินเป็นสัตว์เลี้ยงซะอีก ไป เราขึ้นไปชั้น3เราอุตส่าห์ขึ้นไปอ่ะ ไป ต้องขึ้นไปใหม่เลย ไปกันครับ เราไม่ได้โกหกนะ อันนี้ผิดทางผิดทาง เฮ้ยเดี๋ยวผิดทางเฉย อันนี้แล้วก็ขึ้นไปใช่ปะ เราเข้าห้องปากกัว ของเรา มันก็จะมีเงินให้เก็บนะครับแบบนี้ ข้ามแต่ถ้าตกเนี่ยมันก็จะย้อนไปใหม่เห็นปะ มันก็จะย้อนไปใหม่ เพราะฉะนั้นห้ามตก แล้วก็เก็บตังค์ก่อน เห็นปะมันก็จะแจกเงินรวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะกลับเนี่ยแค่กดดูก็เสร็จเลย สำหรับที่ลับของเราเนี่ย ยังไม่พอนะครับ เราจะให้ดูว่าเราเล่นยังไงในlivetopiaเนี่ย เราไปบ้านเพื่อนที่สาธารณะปะ สาวว่าเพื่อนเราเนี่ย ที่ใครก็ไม่รู้อ่ะเขาเปิดเพลงอยู่นะที่บ้านนัว เอ๊ะแต่ดูในป่า ป่าก็มีนะครับ ส่วนเกาะกับพิเศษเนี่ยไม่รู้มันจะอัปเดตมาอีกเมื่อไหร่ ส่วนพิเศษน่ะแน่นอนอยู่แล้วเพราะมีปราสาท โอ้โหซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่นั่น อ๋อบ้านนึกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตมันเหมือนมาก อ๋อนั่นบ้านที่เขาเปิดเพลงใช่ปะเปิดเพลงแล้วลั่นบ้านจนเราจะปิดหูเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปครับ แป๊บหนึ่ง นี่ ก็จะเป็นว่าวเลย เดี๋ยว เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเราอะพอกระโดดเนี่ยเห็นป้าเป็นยางกระโดดวิ่วิ่วิ่ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นยางกระโดดมันบ้ากอเปิดร้านอาหารบ้าอะไรไม่รู้ เลย10บ้าน จุดจุดจุดคือ เข้าไป บ้านนั้นมันเปิดเพลงแค่ว่าเราปิดเสียงมันนะครับเราไม่เอาเพลง ที่ไหนไปบ้าจังเลย นี่นะครับบ้านบอมโล โบมิโล ส่วนบ้านเราก็บ้านเท่านั้น บอลลูนมันมาจากไหนกันเนี่ย ไป จะขอขึ้นไปจะขึ้นไป โอ้ฉันโดนเกาะโอ้โห สะใจเลย โดนเกาะจนสะใจเลย ระเบิดเราก็สามารถช่วยแต่ว่าทำไมเราไม่ใช้ล่ะ ค่อยใช้ตอนที่เราไม่ได้ละกัน เนาะ เนาะครับ โอ้โห ทำไมเราติดแต่แบบนี้โห ยังเดินได้เลย เจ้าสาวเดินได้ ว้าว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  ว้าว โอ้โห โอ้โหชิงช้า หยุดกันได้ปะเดี๋ยว โอ้วิ่งเร็วสปีดวิ่งเร็ว โอ้โห ปีนเลยเปล่าไหม ปีนเข้ารั้ว โดนเกาะโดนเกาะใครก็ได้ช่วยด้วย แล้วมาพบหมิวชักพี่นิวแบบนี้ ให้หมิวชักช่วยก็ไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่บนด้านดาดฟ้าแล้วนะ สาวว่า ใบไม้มันสามารถนั่งได้นะแต่ว่าเราไม่รู้ขึ้นไปไง ว้าว ไม่ทำไมมันขึ้นไม่ได้วันนี้ เบื้องหลังก็จะมีแบบอะไรไม่รู้อ่ะ เบื้องหลังเราขอให้แบบเราจะกินชากันนะ เราจะกินชายั่วทุกคนเลย เพราะว่าที่บ้านแบบ บ้านแห่งนี้ด้านล่างมันมีชาให้กินด้วย ถ้าใครรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แต่ยังไม่จบ คลิปยังไม่จบนะครับ รับชมต่อไปเลย ใครกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สามารถพิมพ์ใน Messenger นะ ได้นะว่า เรากดติดตามแล้ว เดี๋ยวกดติดตามกลับนะครับ คุยใน Messenger นะ มันจะอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเข้ามา พิมพ์ อย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวติดตามกันจ้า ทุกคนได้ยินไหมครับ พอดีเพลงมันแทรกอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะ เพราะเดี๋ยวเราจะติดตามกลับ ถ้าคุณทัก Messenger ว่าคุณติดตามแล้ว และคุณติดตามจริงๆ ส่งรูปมาด้วยนะว่าติดตามแล้ว เราจะได้มีกำลังใจในการ ตัดต่อคลิปนะครับ ทุกคนรอดูคลิปอื่นได้เลยนะครับ เพราะว่าเรากำลังตัดต่ออยู่ เป็นเกม Roblox นี่แหละ แต่เกี่ยวกับไทคูน น่าจะมาเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ แบบ EP หรือว่าแบบตอนเดียวจบเลย อย่างที่บอกนะครับ เราจะมาทดลองระเบิดกัน รีโมทอันนั้น กดสีแดงใช่ปะ เดี๋ยวลองดูปะ ลองดูไกลๆ อุ้ย อ๋อ มันกดสีแดงตรงรีโมทครับ ตรงนั้นน่ะ โอ้โห กระโดดสูง โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ไม่ค่อยกระโดดสูงหน่อยเพราะอยู่ในร่ม โอ้ แสดงว่าขึ้นบนใบไม้ได้เลยดิ นี่ไง เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ โคตรเจ๋งเลย นี่มันหายนะชัดๆ โอ้ยทำไมตกเฉยเลย ยอมแล้ว โอ้ ไม่กล้า ไม่ทันถึงไหนได้ เกือบตก เกือบตกเนาะ เอากระโดดไม่ได้กระโดดขี้แล้วโอ้ย เจ๋ง ลองขึ้นไปเส้นของมันดิ ว่ามันจะทำอะไร เฮ้ย นั่งได้เหรอเนี่ย นั่งถือระเบิด แค่เพลงอ่ะ เราปิดเสียงนะครับ มันก็เลยไม่ได้ยินเสียงเพลง ถ้าเสี้ยวมันอาจจะนั่งได้ปะ ค่อยทดลองแล้วกัน ตอนนี้คลิปนี้น่าจะมีประมาณ10 นาที ลองไปเซี่ยวๆของมันดูดิ ลองไปเซี่ยวมันดูดิทำไมฉันไม่ไปกดวะ ไปทดลองกัน โอ้โห โหเซี่ยวมันนั่งได้แค่ว่าฉันมันโลภมากลาภหายจน ตกใจหมดเลย ไม่นั่ง ฉันจะนั่งตรงนี้แหละ นี่นะครับเสี้ยวของมันก็คือสูงสุดตรงนั้นเอง ถ้าใครอยากเล่นlivetopiaเนี่ย เราก็ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับที่livetopia ถ้าใครอยากเล่น map livetopia แล้วหาที่ลับอยู่แนะนำนะครับ ดูหาเขียนคำว่าที่ลับใน map livetopia บ้านใหม่ นะครับ หรือไม่ก็ดูช่องเราก็ได้ คุณก็จะเห็นนะครับ นี่เบื้องหลังการกินชา กินชาได้ด้วย บ๊ายบายทุกคน